จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการนัดแรก มอบกรอบการทำงาน สี่ เรื่องหลัก โดยมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาความยากจนให้แก่ราษฎรครับ นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หารือคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านระบบออนไลน์ที่ห้องประชุมอโยธยา ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยก่อนหารือได้มอบรางวัลพร้อมประกาศเกียรติคุณ และมอบโล่ที่ระลึกให้แก่เกษตรกร บุคคลทางการเกษตร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based โอ ท็อป เค บี โอ จังหวัดดีเด่น อาสาสมัครแรงงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นได้แนะนำตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่หรือเข้าประชุมครั้งแรก โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวมอบกรอบการทำงานให้แก่หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอำเภอทุกอำเภอและทุกหน่วยงาน ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานสำคัญสี่เรื่องหลัก ประกอบด้วยสถาบันหลักของชาติ โครงการพระราชดำริและแนวทางตามพระราชดำริ สอง นโยบายรัฐบาล สาม โครงการยุทธศาสตร์ของจังหวัดและ สี่ การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อเสริมรายได้ ที่อยู่อาศัย การศึกษาและการสงเคราะห์ตามลำดับครับ